สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนรอบดึกนะคะ กับรายการ GRTC BOMBER TOUR ค่ะ เป็นรอบ 16 แคนนะคะ น็อกเอาท์นะจ๊ะ แพ้ตกรอบเลยค่ะ วันนี้พี่หน่อยเจอกับแคนโคตรเทพนะคะ วันนี้พี่หน่อยขอ ความอวยจงบังเกิดพี่หน่อยอีกนะลูกนะ ไปชวนนักแข่งกันดีกว่านะจ๊ะ ก็อย่างที่รู้ๆนะคะ รายการนี้ห้ามใช้การ์ดตัวละครซ้ำในแต่ละ map นะคะในแต่ละครั้งนะคะ คือมี 3 เกม 2 ใน 3 เกม ให้เปลี่ยนการ์ดตัวละครไปเรื่อยๆ ห้ามใช้ซ้ำนะคะน้องๆ โอเคค่ะ ไปเริ่มเกมแรกจ้า
เริ่มเกม
ทางนู้นก็ใช้ไว้วัดสันมานะคะ พี่หน่อยใช้เป็นกูโยงนะจ๊ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เล่นทีหลัง เขาใช้เป็นแปนวิ่งค่ะ แล้วก็แปนวิ่งคูณ4ค่ะ เมืองแพง หลุมดำเวทนะคะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะ น่ากลัว น่ากลัว มีสุ่มสร้างแลนด์มาร์คด้วยนะคะ มีวาร์ปด้วย โหดทีเดียวละ
10
เล่นยากพอสมควรนะลูกนะ เพราะพี่หน่อยใช้เซตมีโกเลมโล่มุดหลุมมานะคะ เขาวางเมืองรอไว้เลยค่ะ แปนเขาจะออกสักครั้งนะคะ แปนยังไม่ออกนะจ๊ะ
10ไม่นะ ยึดพื้นที่ เพิ่มพื้นสร้างแลนด์การ์ด สร้างแล้ว
ตะเลิดเปิดเปิงจ้ะ เบิ้ล2ออก6
โปรดเลือกสถานที่เปิดพาเหรดฉันแล้วของคริสตัล
ยึดเกาะมา1เกาะนะคะ เขามีวาร์ปคูณ2นะคะ คือ
ระเบิดแล้วเอาหัวใจของฝ่ายตรงข้าม
ทอยไกล2 เท่านะคะ ซึ่งลำบากเหมือนกันจ้ะ
Double 2
เมืองเขาจะคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะคะ สุ่มสร้าง สุ่มให้เมืองแพงไปเรื่อยๆนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาทอยศาสตร์ยาวๆเลยค่ะ ถือว่าทอยได้แม่นมากนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ไม่มีออปเปิลแต่ทอยได้ดีมากขนาดนี้นะคะ หมวกออกดีมากจ้ะ สุ่มสร้างแรงเขาออกนะคะ เกมอวยมากเลยอะ
Double 2ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวคู่ขี้ช่วยไปก่อนค่ะน้องๆ เขามีสิทธิ์จบ victory ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มาตรงเบอร์ลินนะ ทอยเบิลมานะ แล้วก็มาตรงน้ำพุนะ
6
อวยมากนะคะ ผ้าคลุมออกนะจ๊ะ แถมวิ่งอีกต่างหากนะ กันแลนพี่ได้อีก กันเมืองพี่จบคูณ2ได้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค ฉันแล้ว Double 2เพิ่มพื้นที่ที่ต้องการ Double 4โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษติดตั้งระเบิดในบล็อกที่เลือกฉันแล้ว
โอเคครับ ลงเมืองพี่ค่ะ
ตาฉันแล้ว Double 2เพิ่มพื้นที่ที่ต้องการ โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษติดตั้งระเบิดในบล็อกที่เลือก
นี้ช่วงนี้เกมกำลังอวยพี่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ทอยไกล2เท่านะคะ เกมก็เลยอวยมาทางพี่ค่ะ
ตาฉันแล้ว
ติดเบิ้ลให้แม่หน่อยจ้ะลูก
Double 12โปรดเลือกสถานที่เปิดพาเหรดคริสตัล
โอเคครับ เกมแรกเอาลงได้ค่ะ ด้วยการปาระเบิดนะน้องๆ โอเค โชคดีที่ตัว ไว้วัตสันทอยไกล2เท่าไม่ออกนะคะน้องๆ
ยอดนักสวัสดี
โชคดีพี่หน่อยมากๆนะคะ ตอนนี้งดชวนกันนะคะกำลังแข่งรายการนะจ๊ะ เกมที่2เราต้องเปลี่ยนการ์ดนะคะน้องๆ เพราะว่า มันจะมีปัญหาในการเล่นนั่นเองนะจ๊ะ พี่หน่อยจะเอาหลุมดำในแถวมานะ ความจริงก็อยากจะใช้ออฟเบิลนะคะ แต่เรา ไม่แน่ใจนะคะ เอาหลุมดำในแถวมาช่วยได้ปะ น่าจะดีต่อใจนะคะ โอเค เดี๋ยวลองตัวแม่นางนี้ก่อนนะคะ โอเคครับ วันนี้พี่หน่อยจะเอาตัวลิงคามิลไปเล่นในเกมที่2นะคะ ไปเริ่มเกมที่2กันจ้า
เริ่มเกม
เขาเล่นเป็นตัวลาวีอองโรสนะคะ น่าจะใส่มุดหลุมมาค่ะ
แรก
คิดว่านะคะ แล้วก็ล็อกเมืองไว้ด้วยนะ เขาใส่หลุมหมุนมาค่ะ มุดหลุมมานะคะ
ตาฉันแล้ว เลือกพื้นที่ที่ต้องการสร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double 4ตาฉันแล้ว
วิ่งลูก สุ่มสร้างแลนให้คุณแม่หน่อยจ้า
เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ทอยต่อนะคะน้องๆ
Double 12
เขามีหลุมดำมุดนะคะ แล้วมีผ้าคลุมนะคะ แต่เขาสามารถเขาลาวีออโรสสีทองเนี่ย สร้างแลนด์มาร์คได้2ครั้งแล้วก็มีบัตรวาร์ปในตัวนะคะ ก็คือเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะ เบิ้ล3ทีไปในแถวนั่นเองนะจ๊ะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double 12
ต้องดูว่าเขาจะวางเมืองหรือเปล่านะจ๊ะ เขาเล่นเมืองยังไม่วาง3นะ นี่หน่อยขอดูว่าเมื่อกี้ขึ้น3เมืองออกขึ้น3เมืองอยู่ค่ะ
เปลี่ยนตัว
ป้องกันคุณแม่ออกหน่อยจ้า 55% บังคับขายไหมอ่ะใช้แล้วกัน
ใช้การ์ดป้องกัน ติดตั้งระเบิดแล้วเอาหัวใจของฝ่ายตรงข้ามออก เลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างแลนด์มาร์คดัง 8
ไม่เบิ้ลนะคะน้องๆ
ตาฉันแล้ว
5มาลูก โอเคลุ้นโข่งนะคะตอนนี้ โข่ง 80% มาให้คุณแม่ครับ ถ้าทอย6ไม่พลาดนะคะจบเลยลูก6ครับ โอเคจบนะลูกถือว่าเกมอวยพี่หน่อยนะคะ ชนะเกาะไปได้นะคะด้วยการใช้หนูอาหมวยนะคะลิงคามิวนั่นเองนะจ๊ะ ก็ขอบคุณน้องมากๆนะจ๊ะ โคตรเทพนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็เดี๋ยวไปรอดูสกอร์คะแนนรวมนะคะน้องๆว่าเป็นอย่างไรนะคะในGRTC Bomber Tour นะคะเพราะว่ามันมีทั้งเดี่ยวทั้งทีมแล้วก็เป็นคะแนนรวมของแคนนะคะพี่หน่อยก็เอา1แต้มมาให้แคนได้ละโอเคครับเจอพี่หน่อยในคลิปหน้านะคะสำหรับ รอบ16แคนวันนี้ก็ขอไปดูคะแนนรวมก่อนนะคะน้องๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากด้วยนะคะขอบคุณที่เอ็นดูช่องอัจฉราภาจ้าอยู่กันไปนานๆรักกันนานๆนะจ้าวันนี้พี่หน่อยก็ขอลาไปก่อนขออนุญาตไปบรรทมนอนกันนะคะพรุ่งนี้เจอสายโหดมากนะคะน่าจะเจอ STC 00 พี่หมูนะคะเพราะว่าในรายการGM นะคะก็เป็นรอบ ที่6นะคะคือราว6นะคะรอบ32คนนะคะพี่หน่อยก็จะเต็มที่ขอให้เกมอวยพี่หน่อยอีกนะจ๊ะโอเคครับวันนี้พี่หน่อยขออนุญาตไปนอนหลับฝันดีบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า